สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปครับผม ก็ เมื่อตะวาครับ เมื่อตะวาก็ลองครับ อันนี้เป็นแผ่นชาร์จที่ผม ซื้อมาต่างหากครับ เป็นแผ่นชาร์จของเว็บร้อยครับ มันจะมีสี่สายนะ ปลั๊กเสียบมันจะมีสี่สายครับ เมื่อตะวาก็ ลองครับ ลองเสียบดู <coughs> ลองไล่ไฟดู เสียบแล้วก็มาใจ มิเตอร์ครับ วัด นี่ เมื่อตะวาผมลองวัดไฟจาก ตัวที่ออกมาจากพัดลมครับ คือยังบ่ผ่าน ตัว แผ่นชาร์จ เวลาเร่งเครื่องสุดๆ แบบเร่งแฮงๆ มันจะอยู่ประมาณ บ่เกินยี่สิบโวลต์ครับ ไฟ เอ ซี วัดเป็น เอ ซี ครับ แต่ตอน ผ่านแผ่นชาร์จ วัดไฟตอนผ่านแผ่นชาร์จแล้ว มันจะอยู่ประมาณ บ่เกินสิบสามครับ บ่เกินสิบสามโวลต์ เป็นไฟ ไม่เป็นแผ่นชาร์จของ ติดมากับรถครับ นี่ตัวนี้ แผ่นชาร์จติดมากับรถ หน้าตามัน คล้ายๆกันครับ แต่มันจะมีแค่ สองปลั๊กครับ นี่ สังเกตดูว่ามันจะมีแค่สองปลั๊ก สายไฟที่ออกมา แถมสองปลั๊กบ่มีนะครับ มันจะเป็นตัว คุมไฟบ่ให้ไฟเกินครับ จะบ่ให้ไฟเกินสิบสามโวลต์ เร่งสุดแค่ไหนก็ได้แค่สิบสามโวลต์ครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ผมก็ไล่ครับ ไล่เป็นชั่วโมงเหมือนกัน สุดท้ายก็ได้คำตอบ ผมก็มาดูตัวอย่างของ โรงงานครับ ที่เขาทำมา เขาเข้า อย่างสีเหลืองเป็นขั้วบวกครับ นี่ เป็นบวก เหลืองเป็นบวก เข้าไปหนึ่งเส้นก็จะมีออกมาหนึ่งเส้นในจ่องเดียวกัน ดำก็เหมือนกัน ดำเป็นลบ เข้าไปก็จะออกมาเหมือนกันหนึ่งเส้น ผมก็เลยลองวัดไฟดู โดยใช้แผ่นชาร์จของที่ผมซื้อมาเอง ตอนแรกก็ไล่ครับ ไล่จนมันบ่ได้คุมไฟเลย วัดสายไหนมันก็บ่คุมครับ ลองเสียบดูไล่ไปเรื่อยๆครับ มันได้ดูตัวอย่างถึงบางอ้อเลย ผมก็เลย นี่ครับ เดี๋ยวจะให้พอ นี่ ผมก็เลยทำแบบที่โรงงานเขาทำเลย นี่ครับ นี่เป็นขั้วบวก บวกมาจากพัดลม สีเหลืองนี่ ดำเป็นขั้วลบมาจากพัดลม ก็เอามาเข้าสายเขียว แล้วก็มีสายนี้ออกมาจากสายลบเลย นี่ เขียวเป็นลบครับ เหลืองเป็นบวก มาตะวาลองให้ละ เดี๋ยวจะลองให้พร้อมกำหนึ่งครับ เหลืองนี่เป็นบวก เข้าบวกก็ต้องออกมาจ่องเดียวกันครับ เป็นบวก ผมลองวัดพอละเมื่อตะวามันได้อยู่ประมาณสิบสามเหมือนกัน ก็จะได้ก็เป็นชั่วโมงครับ ก็ออกมาสองสาย ทำแบบโรงงานที่เขาทำมาครับ นี่ ส่วนสองสายนี่ก็ ผมโหมันมีประโยชน์อย่างนะ สำหรับรถเครื่องนี่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใจครับ นี่มันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่เป็นสาย สายบวกครับ นี่ผมไปเพิ่มมาละ บวกก็มีสอง ลบก็มีสองเหมือนกันครับ นี่ แต่จะใจสองสายติดต่อเพิ่มมาใหม่นี่สำหรับการต่อไฟ ส่วนตัวนี้เป็นตัวติดต่อมาจากพัดลมครับ สองสาย งมอยู่เมินเหมือนกัน ถ้าบ่มีมิเตอร์วัดนี่ลำบากครับ เพราะว่าใจมิเตอร์วัด ตอนวัดก็จะปรับไปที่ เอ ซี ครับ ใจมิเตอร์วัดเป็น เอ ซี ตอนแรกอะ ตอนที่ใช้แผ่นชาร์จของรถเครื่องเนาะมันจะเวลาเร่งเครื่องแห้ง มันจะขึ้นครับมันจะขึ้นไปจนถึงสิบเจ็ด สิบแปดแล้วก็สุดๆก็คือสามโวลต์ครับ สามโวลต์ เอ ซี แต่พอผ่านแผ่นชาร์จแล้ว มันจะเหลืออยู่ประมาณสิบสอง สิบสาม สอง สิบสามโวลต์ ของตัว โรงงานนี่ ตัดไฟดีขนาดครับ ยอมรับเลยว่าตัดไฟดีขนาด มันจะบ่เกินสิบสาม เร่งสุดๆครับประมาณสิบสามบ่เกิน บ่มีเกินเลย เร่งธรรมดาก็เดินรอบเบารอบเดินเบาก็จะอยู่ประมาณเจ็ดโวลต์ครับไฟแจ้งอยู่ ลองพอแล้วครับแต่ว่า มีคลิปอยู่ ต้องใจ มิเตอร์ช่วยครับ เพื่อวัดกระแสไฟมันออกมา ก็ได้บทสรุปเป็นแบบนี้ครับ วันนี้ก็จะลองต่อไฟ ต่อไฟเลี้ยวดูก่อน ต่อไฟเลี้ยวต่อไฟสปอตไลท์ แต่ก็ไม่ได้เอาโคมไฟมาเหมือนเก่า เดี๋ยวจะลองไล่ใหม่ น้ำมันน่าจะหมดไปหนักอยู่ครับ กว่าจะได้กระเมินเหมือนกัน ยันมามันจะมีอยู่สองเส้นครับ รุ่นเก่าก็เหมือนกัน แต่คูโบต้าผมยังไม่ได้แกะแต่มีของ อี ที ครับเดี๋ยวว่าจะแกะอยู่ แกะพอครับว่ามันเป็นสายแบบไหน ของผมมี อี ที เก้าห้าครับเป็นรุ่นเก่า แต่ตัวนี้เป็นของยันมารุ่นใหม่ครับ มี แผ่นชาร์จมาให้เลย ดีครับ ดีขนาดเลย ต่อเข้ากับไฟ แอล อี ดี นี่ไม่ต้องกลัวเลย แจ้งดีครับสว่างดี ตัดไฟดี ลองใจมิเตอร์วัดดูแล้ว สวยงาม ตามท้องเรื่องครับ วันนี้ก็จะ ไล่ต่อไฟครับ สวิตช์นี่ใจเป็น สวิตช์ไฟบ้านครับ <laughs> ลองครับมันต้องลอง หันสวิตช์ของ แนวที่เขาแต่ง แต่งรถครับ อยู่ใน Lazada แป้งเหมือนกัน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่หลังครับ พวกสวิตช์เดี๋ยวต่อระบบก่อน ไฟใต้มาครับ แต่น่าจะยังบ่มาส่งเตือ แต่เข้ามาในไทยละ วันนี้น่าจะได้ลอง น่าจะได้ลองไฟครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้ว จะถ่ายให้ดูครับ ก็คงจะใส่ไฟเลี้ยวก่อน แต่หน้าหนาวเนี่ยมันจะ ติดเครื่องยากหน่อยครับ เครื่องมันเย็น เดี๋ยวถ้า ใส่ระบบแล้ว จะซื้อมาใส่ตัวเก่าด้วยครับ ตึง อี ที ตึง ยันมาครับ แปดจุดห้า แปดแห่งกึ่ง เพราะว่าตัวเก่ามันบ่มีแผ่นชาร์จเลย พอเร่งเครื่องแห้งๆแล้วไฟหลอดไฟมันขาด เพราะว่ามันเป็นกระแสไฟตรงครับ มาจากพัดลมเลย มาจากสายนี่แล้วก็เสียบเข้าหลอดไฟหน้าเลย ก็ ผมก็บ่เคยทำครับ อันนี้ก็ลองดูครับ ลองทำดู มันมีตัวอย่างมาจากโรงงานครับ แล้วก็ไปหาข้อมูลใน YouTube ด้วย ก็ได้เรื่องอยู่ <coughs> เดี๋ยวไว้มาชมกันต่อในคลิปต่อไปครับผม ดูว่า ระบบไฟมันจะได้หรอ มันจะยังเมื่อตะวาก็ครับ เดี๋ยวจะลองติดเครื่องก่อน ใช้เวลาเมินครับ ติดเครื่องนี่ มันเย็น เย็นจัดเลย ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ